แล้วผมขายผมได้กำไรผมได้ใส่ครับแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 28 เมตร
28 เมตรใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ ลูกน้องเหรอ
ครับ
ฮะ
ทำยังไงเนี่ย
เรียกมาดิเรียกเขาไปดิ
จะอยู่ยังไง ถามจะอยู่ยังไง
อยู่ไงลูกแล้วจะอยู่ไง ฮะเรียกไปดิลองเรียกเขาไปหาดิ มองไหมลูกปลาไปพี่โดมหลบหน่อยพี่โดมหลบให้เจ้าของเขาได้เจอหน่อยพี่ หลบให้เขาได้เจอหน่อย เอาเจอกัน
อ่ะ
เรียกไปดิหมาจริงๆเปล่า
หมาดิ
อ่ะทองคำมานี่ทองคำ ฮะ เอาเบอร์มาจะตรวจ
อะไรเหรอ
ครับ
เลี้ยงมันมาเหรอ
ครับ
ชื่ออะไร
ไม่มีชื่อครับ
เอาเราเรียกมันยังไง
เรียก กินข้าวมาแบบนี้
เอาตอนนี้ใครดูแลมัน
ไม่มีครับ
มองเลย
เอาไปด้วยไหมเอาไปด้วยไหม ต้องขอร้องพี่ไงอย่าไปจับเขา
เฮ้ยมาทำงานไม่ใช่มาขายยา
ขอร้องเหรอ ทองคำ อะไร
ขอร้องเขาไม่ให้
เขาขอร้องขอร้อง
ขอร้องไม่ให้จับพ่อ
ขอร้องไม่ให้จับพ่อเขา
ทองคำ
ไอ้นี่ โอ้
เบื้องต้นที่ดินตรงนี้นะครับ ไม่ได้ติดป้ายไว้นะว่ามีใครเป็นเจ้าของนะครับ แล้วผมเองก็ยังไม่ทราบว่า มอมเร็ว มอม มอมอยู่ไหน มอม เราจะเข้าไปดูกันนะครับ ขณะนี้ในพื้นที่เนี่ยยังไม่พบว่ามีชาวบ้านอยู่นะเป็นปล่อยไว้รกร้างนะครับ มอม มอม เร็วมาเร็ว ไปดูกัน มอม ไปดูที่มันอยู่ไหน มีใครอยู่ไหมครับ อ้าวมอมเร็ว เร็ว ทำไงลูก อยู่กับใคร ไหนอยู่กับใครลูก อยู่กับใครกินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูกหวัดดี หวัดดีครับก่อนเร็วหวัดดีครับก่อนหิวไหม หิวไหมอุ้ยเลียใหญ่เลย หิวไหมลูก หิวเหรอโอ้เลียใหญ่เลย หิวไหมหิวไหมลูก หืม อยู่กับใคร อยู่กับใครครับ หืม ผอมเลย หืม ใครวะดูดิ ไปเปล่า มอม เบื้องต้นพื้นที่เนี่ยนะครับ หลังจากมีการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่พบว่ามีเจ้าของหรือใครออกมาดูแลในพื้นที่ตรงนี้นะ เพราะว่ามีแต่เศษ ซากเก่าๆพวกเนี้ยถูกทิ้งร้างเอาไว้นะครับ หมาก็อยู่ที่นี่ มอม ไหนลูก กินข้าวยัง กินอะไรหรือยัง ไปดูดิลูกปะปะปะเร็ว ปะ ไปดูดิกินอะไรย่างไหนดูดิมีอะไรกินไหม อ่ะไปดูไปดูไปดูเร็ว ไปดูปะพาไปดูดิมีอะไรกินไหม ไหนดูดิมีใครเอาอะไรมาให้กินไหมไปเดินนำเร็ว นำดิ นำเลยมาไป นี่นะครับ ที่อยู่ของหมา เบื้องต้นก็ยังไม่พบว่ามีอะไรนะครับ ที่มันจะกินได้นะครับ มอม ไหนอยู่ไหนลูกหนูอยู่ตรงไหน ไหนครับ ไปไหม ไปไหมไปอยู่กับคนที่เขาจะเลี้ยงหนูไหม ไปเปล่า ไหนไปเปล่าลูกหิวอ่ะโอ้เรียกเลยลูกหิวหิวไหมหิวไหมลูก หิวไหมครับ ไปไหมไปอยู่ที่อื่นไหม เอาไหม หืม เอาไหมครับ เอาไหม หิวหรอกินอะไรหรือยัง กินอะไรหรือยังครับ กินยัง ไปเปล่า อ๋อมีเพื่อนด้วยนี่ไงนี่ไง ไก่เนี่ยหืม เอาไง ไหนหนูอยู่ตรงไหนพาไปดูดิหนูนอนตรงไหนลูก หนูนอนตรงไหนเอ๊ะนอนตรงไหนอะ มาสวัสดีก่อนเร็ว ไหนหนูนอนตรงไหนพาไปดูดิอ๋อนอนตรงนี้ หนูนอนตรงนี้เหรอ เหรอครับ หืม ที่นอนอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่มีอะไรกินหรอกลูก ไม่มีอะไรกินหรอก ไม่เอาแล้วกระดูกไม่เอา ไม่เอาสกปรก ไปไปไปพ่อไป ไปเร็ว เร็ว ไปนะ หางกลับแล้วไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะเร็ว อ่ะ ออมเร็วไปไหม อ่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ่ะมาเร็วปาปาปาลูกปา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 เร็ว ปาอึ๊บปาเร็ว ปาบ๊ายบายอึ๊บปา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 เร็วปาเร็ว บ๊ายบาย ไปไหม พ่อไปนะมอม พ่อไปนะลูก ไม่ไปพ่อไปละ ไปเปล่าโอ๊ย ไปไหมเร็ว ไปมอมเร็ว
ไปปะ
ไปลูกไป
ไป
ไปเร็ว ออกมาดิออกนู้นออกทางนู้น ออกทางนู้นลูกเร็วหลังใหม่ปะเร็ว ปะ ปะปะเร็ว ปะ เร็ว ปะลูกปะ ปะมาเร็วปะ ไปเร็วลูกมอมไปเร็ว ไปเร็วเดี๋ยวเอาไว้ศูนย์สุนัขปะลูกปะ มอม
กินหญ้านะ
มอมครับ หิวเหรอหิวเหรอลูก ไปเปล่า มอม ไปเร็วตรงนี้ปออุ้มน้องลูกไป อุ้มน้องไป ไป อุ้มดีๆเดี๋ยวน้องเจ็บปะ
ไป อยู่บ้านใหม่ไป ไปเร็ว
ไป
ไป
อึ๊บนั่งดีๆอย่าซน เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่นะลูกเนาะ ไปอยู่บ้านใหม่เดี๋ยวก็มีคนดีๆใจบุญมารับหนูไปเลี้ยงเนาะ รู้ไหม หนูไม่อดอยากแล้วนะลูกรู้ปะครับ รู้ไหม นะ เดี๋ยวจะมีคนดีๆมารับหนูไปเลี้ยงไปอยู่บ้านใหม่นะลูกเนาะ เนาะ หนูจะได้ไม่ต้องอดไม่ต้องลำบากลูกเนาะ นะ พ่อมาช่วยหนูได้แค่นี้แหละแต่พ่อคงเลี้ยงหนูไม่ได้นะ แต่คนอื่นที่เขาอยากเลี้ยงหนูมีเยอะ ก็หวังว่าหนูคงจะได้เจอคนดีๆนะครับรู้ไหม อย่าดื้อ รู้ปะครับ เป็นเด็กดีกับเจ้าของใหม่นะ รู้ไหมครับ เนาะไปเดี๋ยวพ่อหาอะไรให้กินก่อนเนาะ ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะท่านนายอำเภอเขาห่วงหนู เขาก็เลยให้พี่มาดูหนู มาเอามาช่วยหนูออกไปนะครับ <coughs> หนูต้องเป็นเด็กดีนะ รู้ไหมครับ สัญญานะว่าจะเป็นเด็กดี นะอึ๊บเอานี่อ่ะเร็ว ไก่อ่ะนี่ไก่ เอาเร็ว เอาไหมเอาไหมลูก เอาไก่เปล่า เอาพ่อเทให้พ่อเทให้ดีๆโอ้โหหิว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 เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อเทให้เทในนี้นี่กินในนี้กินในนี้กินในนี้โอ้โหหิวอ่ะลูกแป๊บนึงลูกแป๊บนึงโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆนี่เอาให้หนูเลยเนี่ยครึ่งตัว ดีๆลูกดีๆดีๆดีๆเอา ดีๆลูก ค่อยๆกินเนาะเดี๋ยวติดคอ โอ้หิวไหม หิวไหมครับ นี่ลูกอ่ะค่อยกินค่อยๆค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกิน เอาเนี่ยอ่ะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกินนะครับ ติดคอ ออกไปลูกน้องอย่าไปยุ่งกับน้อง เดี๋ยวเหอะ